โอ้ ชีวิตคิดชะไหน ใครหนอใครลิขิต ประกาศสิทธิ์ของศิวะ หรือของพระพรหมเจ้า ว่าต่างกำเนิดเกิดมา พอลืมตามองโลก บางมีโชคบางอับโชคมีสุขโศกปนเศร้า แต่จอมนาราพิสุทธิ์ ท่านสอนพุทธบริษัท เป็นธรรมะปรมัตถ์อ้างถึงอำนาจกรรมเก่า ว่ากุศลธรรมมา มนุษย์เกิดมามีสุข อกุศล พาให้ทุกข์ดังไฟที่ลุกรุ่มเรา บ้างกึ่งดีกึ่งชั่วเพราะตัวของตัวมัววุ่น สร้างทั้งบุญทั้งบาป เหมือนดำที่ฉาบด้วยขาว ฉันไม่ใช่บัณฑิต แต่มีจิตสิเนหา ที่จะเป็นนักเทศนา มาเจรจายั่วเย้า จึงตั้งศรัทธาสาธก เรื่องยาจกยากจนมีตากับยาย กี่คนคะมีตากับยาย มีตากับยาย อ่ามีคนช่วยตอบแล้วมีตากับยายสองคน ปลูกบ้านอยู่บนเชิงเขา แก่เลี้ยงแม่ไก่อู มีลูกอยู่กี่ตัวคะทุกคนแม่ไก่มีลูกอยู่กี่ตัว มีลูกอยู่ สองตัวไม่ใช่ ดาวลูกไก่มีลูกอยู่กี่คนมีลูกอยู่กี่ตัว ไม่ใช่ มีลูกอยู่เจ็ดตัวไม่มีใครช่วยเลยเดี๋ยวไม่ร้องเลย มีลูกอยู่เจ็ดตัวเช้าก็ออกริมรั้ว จิกกินเม็ดถั่วเม็ดขาวเวลามีเหี่ยวเฉียวโฉบนางแม่ก็โอบปีกอุ้ม กางสองปีกออก พาลูกทั้งกลุ่มเข้าเล้า แม่ไก่จะปลอบขวัญ ลูกเสียงกรุกรุปลุกขวัญ ลูกตอบเจี๊ยบเจี๊ยบเสียงลั่นทั้งทั้งที่ควันเขย่า แล้วเคียงข้าวออกเพื่อต่างคุยเหยื่อออกให้ แม่ไก่ลูกไก่ไร้ทุกข์ สิไม่มีสุขใดเท่า ถึงคราวจะสิ้นชีวิต เมื่อใกล้อาทิตย์อัสดง ยังมีภิกษุหนึ่งองค์ เดินออกจากพรงณเชิงเขา ธุดงค์เดียวดนดัน เห็นสายันสมัย หยุดกลางกลดพลันท่านใด หลังบ้านตายายผู้เฒ่า อยากฟังเรื่องราวนี้ต่อ ครูปาคงต้องขอ ให้ส่งดาว อ้าว นะคะถ้าอยากฟังภาคสองต้องส่งดาวนะถ้าไม่ส่งดาวครูปาจะไปแล้วนะคะจะไปแล้ว คือขนาดกลางเนื้อดูเลยนะจำเนื้อไม่ได้จริงๆนะคะ